เลือกฝรั่งเศสหรืออาร์เจนตินา วันนี้ก็เมื่อวานมีบอลโลก วันนี้เราก็จะมีคู่จิ้นโลกอย่างนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ เป็นมหากาพย์ต่อมาค่ะ อ้าว จะไปดุคนอีกไหม คนอะไรดุจังเลย
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ดุเนาะ
พอแล้วพอแล้ว ใช่ ก็วันนี้นะครับก็มีคนดีใจแล้วก็ต้องมีคนเสียใจแน่นอนครับ
หุยหุย แซม คนนั้นให้เป็นพี่ได้ไหมเป็นพี่ได้ไหม พี่อยากเสียใจแทน ไม่อยากให้ตัวละครไหนเสียใจเลย แล้วตัวละครเราล่ะจะดีใจไหม
ไม่พูดดีกว่า
อ้าย ซื้อลูกอมให้ลูกดิฉันด้วยนะจ๊ะ สองคนสุดท้ายค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็อาจจะได้เห็นอะไรที่ ซึ้ง แล้วก็อาจจะแบบเอ้ยคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รอดูรอดูค่ะรอดู
นะฮะอาจจะพลิกล็อกพลิกล็อกกันอีกนะจ๊ะอ่ะสุดท้ายค่ะ
ก็มีความเคลิ้มแน่นอนค่ะ
นี่เรียกว่าความเขิมเป็นยังไงอะความเขิมมันเป็นยังไงฮะเธอ
บอกไม่ได้ต้องดูเอาเอง
นะฮะถามกันต่อถามกันต่อคืออยากให้